ครับผมก็นะครับสวัสดีสมาชิกเด็กสั้นสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กับผมแอปเปิลนะครับมาแล้วนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้นะครับทำมาคลิก ขอนเข้ามาเยอะมากนะครับที่ อยากได้เลขวิ่งนะครับวิ่งบนตัวเดียวเดี๋ยววันนี้ผมแอปเปิลนะครับจะจัดให้แน่นอนนะครับ เอาละครับใครที่ยังไม่ได้ add เข้ามารีบเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับหวยกำลังจะส่งไปแล้วชุดสามตัวเน้นนะครับ ซึ่งนะครับ ก็มีสมาชิกหลายคนที่อยากจะพูดคุยสอบถามเนี่ยนะครับก็เลยอยากจะให้ลงที่นี่ที่เดียวนะครับทาง แอท เอ พี เจ็ด ก็คือให้สมาชิก add เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขไม่ว่าจะยิ่งงวดนี้สำคัญนะครับเป็นหวยสัญจรนะเอาละครับ วันนี้ก็เลยจัดตามคำขอ นะครับใครที่ขอนเข้ามานะครับกับ เลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับเดี๋ยว Apple พาไปดูเลยนะครับ สูตรนี้เนี่ยนะครับเป็นสูตรหวยเลขวิ่งบนนะครับเพื่อความมั่นใจเราจะได้กี่สูตรเดี๋ยวไปดูกันครับ เห็นไหมครับ แปด นะครับบวกหก สิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหกเห็นไหมครับ เราก็ได้เลขหกตัวเดียวนะครับ ออกหกหกสองเห็นไหมครับ หกบวกแปด สิบสี่ สิบสี่บวกสองนะครับเป็นสิบหกเราก็ใส่เลขหกนะครับ ได้หกอีกตัวเดียวครับ ออกหกหกห้าเห็นไหมครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียว เลขก็ ต่อมานะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า นี่เก้าตัวเดียวครับ งวดถัดมาออกเก้า หกสอง แล้วก็ในส่วนของงวดที่สี่ไปดูเลยครับ สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกสองนะครับ อ่าไม่ใช่นะครับสี่ขออภัยด้วยนะครับ สี่บวกแปดนะครับสิบสอง สิบสองบวกสองนะครับเป็นสิบสี่ ได้สี่ตัวเดียวนะครับแล้วก็เป็นเลขวิ่งที่อ่าเป็นงวดที่สี่แล้วนะครับ ออกศูนย์ สี่ สี่ เรายังไม่พลาดใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงวดที่ห้างวดล่าสุดนี้เองเนาะนะครับ สอง นะครับบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกสองนะครับเป็นสิบสองฉะนั้นเนี่ยนะครับเราได้เลขสอง ตัวเดียวนะครับในงวดล่าสุดนี้นะครับเอาล่ะ ออกสอง สอง หนึ่งเห็นไหมครับ ชุดนี้นะครับไม่วายที่จะ อ่าเป็นในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับก็คืออยากให้เน้น กันไปเลยเน้นตรงไหนรู้ไหมครับ ชุดนี้เน้นหลักสิบนะครับ เน้นหลักสิบนะครับเห็นไหมครับอ่ะตีไปสิบ งวดที่หนึ่งหลักสิบหลักสิบนะครับหลักร้อย หลักสิบ หลักสิบเห็นไหมครับ เอาล่ะฉะนั้นเนี่ยนะครับหนึ่งธันวาคมนี้นะครับเราจะได้เลขตัวเดียวเนี่ยนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งตัวไหนกันก่อนนะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสอง คงที่นะครับเป็นเก้าเอาแล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งมาแล้วนะครับ ได้เลขเก้านะครับ เลขวิ่งบนนะครับตัวเดียวนะครับ เอาละ ต่อไปนี้นะครับสูตรนี้จบไปแล้วเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับกับเลขวิ่ง นะครับได้เลขเก้าต่อไปนะครับเป็นหวยสูตรชุดที่สองเลยนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับงวดที่หนึ่งนะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหกแปด แปดบวกเจ็ดสิบห้านะครับได้เลขห้าอันนี้ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ งวดที่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้านะครับอันนี้มาหลักร้อยเห็นไหมครับ แล้วก็หกนะครับบวกแปด สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบใส่ศูนย์นะครับอันนี้ก็ หลักร้อยเห็นไหมครับ งวดต่อมานะครับงวดล่าสุดนั่นเองนะครับหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกสอง สิบสองนะครับอันนี้ก็ หลักร้อยเห็นไหมครับเราก็ยังมีโอกาสที่จะเน้นในส่วนของหลักร้อยด้วยซ้ำเนาะนะครับ ทีนี้ <coughs> นะครับ ไปดูในส่วนของ งวดประจำวันที่หนึ่งเลยนะครับ ได้เลขศูนย์ ศูนย์นี้จะมาหรือไม่ไปดูครับ หก นะครับบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกสอง สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ ยี่สิบฉะนั้นเนี่ยนะครับ ชุดนี้ไม่ต่างอะไรกับหลักร้อยจำไว้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยกลับกลายว่าตัวนี้นะครับให้ เน้นร้อยนะครับ เอาละครับทีนี้ก็สองสูตรผ่านไปนะครับ เมื่อกี้เน้นหลักสิบชุดนี้เน้นหลัก ร้อยเห็นไหมครับเอาละเดี๋ยวไหนๆก็ได้ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะเทียบให้เลยหลักร้อยเนาะจะได้ตัวไหนนะครับไหนๆก็ เจ็ดนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับเจ็ดอันนี้ก็จะได้ในส่วนตัวเลขก็คือเจ็ด นะครับเป็นเจ็ดหกไล่เรียงกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดหกต่อมานะครับ ใช้เลขเก้าเลยครับผมตัวเดียวเนี่ยนะครับเป็นหลักร้อยเลยนะ นำเลขเก้ามาครับ ใส่เลขเก้าครับ เห็นไหมครับ เราก็ได้หลักร้อยเลขเก้าออก เก้าหกสองอันนี้เลขวิ่งตัวเดียวเหมือนกันเน้นหลักร้อยเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็ได้เลขศูนย์เหมือนกันนะครับ ดึงศูนย์มาครับ เห็นไหมครับหลักร้อย เราก็ได้ส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับ ร้อยบนตัวเดียวอีกเหมือนกัน ต่อมานะครับงวดล่าสุดเราดึงเลขสองมาอีกครับ เห็นไหมครับเราก็ได้เลขสองเป็นหลักร้อยเอาละครับทีนี้ ในงวดล่าสุด นะครับไม่ตรงนะฉะนั้นเนี่ยหลักร้อยนะครับเราวางไว้ที่ ศูนย์และ แปด นี่ครับฉะนั้นเนี่ยนะครับชุดนี้ร้อยบนเนี่ยนะครับ ศูนย์และแปด สูตรสองจบไปแล้วครับ เห็นไหมครับทั้งหมดนี่นะครับเลขวิ่งตัวเดียวสองสูตรเราได้ไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเลขวิ่งตัวเดียวสูตรที่ สามนะครับลงให้เลย นะครับหวยสูตรนี้นะครับเลขวิ่งตัวเดียวสูตรสามนะครับ เห็นไหมครับ สี่บวกหกนะครับเป็นสิบใส่เลขศูนย์ครับ เห็นไหมครับออกหก ศูนย์หก นะครับเห็นไหมครับแล้วก็สองบวกศูนย์นะครับ นี่ ได้เลขศูนย์ครับ ทีนี้นะครับในงวดนี้น่าจะหลุดเนาะถ้าใครเกิดใครจะ บวกสองเข้าไปน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงผมจะทำการบวกสองให้นะครับ อุ้ยอุ้ยโทษโทษครับโอ้ยขออภัยมากนะครับผมนึกว่าเป็นเลขสี่เนาะสี่บวกหกเฉยเลย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับชุดนี้ถูกแน่นอนเนาะสองบวกศูนย์นะครับก็ต้องได้สองอยู่แล้วโอ้ยแอปเปิล นะครับเมื่อกี้ผมมองผิดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะอย่างเราคำนวณกันสดๆเนาะตัวนี้เลขสองครับ เห็นไหมครับเอาล่ะ ต่อมานะครับสี่บวกหกเป็นสิบนี่ตัวนี้หน้าทางจะผิด นะครับ แล้วก็สิบนะครับผมบวกหกเป็นสิบหก เห็นไหมครับ ต่อมานะครับก็คือสี่บวกหกนะครับเป็นสิบ เห็นไหมครับ แล้วก็งวดล่าสุดของเรานะครับ แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสอง เอาละ นะครับเดี๋ยวไอเปิ้ลมาไปดูด้วยกันนะครับมา งวดที่หนึ่งคำนวณ ได้เลขศูนย์ตำแหน่งหลักสิบครับ งวดที่สองได้เลขสองนะครับตัวนี้ออกหลักหน่วยครับ เห็นไหมครับแล้วก็งวดที่สาม นะครับ ได้เลขศูนย์ ออกหก หกห้าอันนี้ผิดนะครับต่อมานะครับก็ยังใช้สูตรเดิมอีก เก้าหกสองเห็นไหมครับ อันนี้ก็ตำแหน่งหลักสิบ และก็ต่อมานะครับ ได้เลขศูนย์ครับออกศูนย์สี่สี่ เห็นไหมครับหลักร้อย และก็งวดล่าสุดของเรานะครับ ได้เลขสองออก สอง สอง หนึ่งนะครับเอาละครับฉะนั้นเนี่ยนะครับสูตรที่สามสูตรนี้จะได้ตัวไหนนั้นพาทุกท่านไปดูกันได้เลยนะครับ สองบวกสองนะครับเป็นสี่เอาแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าสี่เนี่ยนะครับ รอได้เลยเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับสามสูตรผ่านไปนะครับกับเลขวิ่งนะนะครับชุดเลขวิ่งบนตัวเดียว นะครับเอาละหนึ่งสูตร นะครับสองสูตรเลยก็สามสูตรนะครับต่อไปนะครับเป็นสูตรที่สี่ นะครับเอาละครับสูตรนี้ นะครับเป็นสูตรที่สี่แล้วนะครับ บนตัวเดียวอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง นะครับบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดนะครับเป็นเก้า นะครับใส่เลขเก้า เลขก็ต่อมานะครับ แปด นะครับบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง อ่าสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองนะครับฉะนั้นชุดนี้ได้เลขสองครับ ก็ออก นะครับเราน่าจะทำการบวกสองน่าจะได้เนาะอันนี้เข้าล่างครับ ไปดูงวดล่าสุดกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทวนดูว่าจะเข้าทั้งหมดกี่งวด สามบวก แปด สิบเอ็ดนะครับ แปดบวกสามนะครับ อืมสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่นะครับเป็นสิบห้า นะครับเอาละทีนี้ตัวนี้ท่าทางจะหลุดนะครับแต่ว่าผมจะทำการนะครับทำการตรงไหนรู้ไหมครับ ก็ต้องใช้ในส่วนของเลขเนี่ยสองตัวตัวลักษณะแล้วนะครับ ฉะนั้นนี่นะครับเลขสองตัวนี้นะครับไปดูงวดนี้ก่อนได้เลขเก้านะครับ เราต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ได้เลขเก้าออกเก้าหกสองครับ ต่อมาได้เลขสอง นะครับ ออกศูนย์สี่ สี่ ได้เลขห้านะครับ ได้เลขห้าออกสองสองหนึ่ง เอาล่ะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้ทุกคนบวกหกไปเลยนะครับ นะบวกหกได้เลยนะครับ ถ้าประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าบวกหกผมว่าเนี่ย น่าจะหลุดไปหนึ่งเนาะ อันนี้นะครับถ้าเกิดบวกหกเป็นยังไงเอ่ยได้ไหม นะ ห้าบวกสี่เป็นอ่าห้าบวก บวกสี่เก้าบวกสี่ สองบวกสี่ นะครับเอานะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของตัวเลขชุดนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้แล้วกันถ้าเกิดบวกสองได้เจ็ดนะครับก็ยังหลุดอยู่ดี เนาะเอาลองดูนะครับ แปด บวกสองเป็นสิบนะครับ สิบบวกหกนะครับเป็นสิบหก ต้องรอลุ้นนะครับไม่หกเม็ดเดียวซึ่งสูตรนี้เนี่ยนะครับ น่าจะหยุดเดิน นะครับ ส่วนของงวดนี้ตัวเดียว เนาะ สองเลยนะครับแสดงว่าสูตรนี้เนี่ยนะครับหลุดไปแล้วสองไม่น่ามั่นใจเท่าไหร่นะครับเอาละฉะนั้นเนี่ยนะครับสูตรเมื่อกี้ผมผ่านไปนะครับ สูตรสุดท้ายนี่คือสูตรชุดเงินล้านตัวเดียวนะครับเป็นเลขวิ่งเงินล้านเลย เมื่อกี้นะครับเราหลุด งวดที่หนึ่งนะครับได้เลขศูนย์นะครับออก หลักสิบ งวดที่สองนะครับก็ยังเป็นหลักสิบ งวดที่สามหลักสิบครับ งวดที่สี่ก็หลักสิบและก็งวดที่ห้าหลักสิบครับ งวดที่หกนะครับเข้าหลัก สิบ เห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยนะครับหกงวดหลักสิบนะครับไปดูได้เลยงวดนี้ เอาละ เห็นกันหรือยังครับ ได้เลขสี่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสี่ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเอาละ นะครับผมก็จะมาสรุปในส่วนของเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับครบแน่นอนสามตัวตรงนะครับ นี่เลยนะครับผมเลขวิ่ง นะครับบน เอาล่ะนะครับสำหรับเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับเดี๋ยวทั้งหมดที่ Apple ลงให้นะครับมีทั้งหมดกี่สูตรเนาะ ตัวไหนชนก็ว่ากันไปนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่ครับ ใส่ชุดนี้เป็นที่หนึ่งเลยเนาะ นี่ครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับผมได้เลขสี่ สำหรับสูตรหนึ่ง ต่อไปนะครับเป็นสูตรที่สอง เอาละนะครับใครที่พลาดนะครับอย่าพลาดนะครับผมนะ ยิ่งเลขวิ่งเนี่ยนะครับยิ่ง รู้เรื่องเลยนะครับผมนะ ต่อไปนะครับเป็นสูตรที่ สองชุดนี้เลยเห็นไหมครับ โอ้เน้นหลักร้อยด้วยนะครับได้ศูนย์และก็แปดนะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยครับชุดนี้ผมให้ใช้เป็น หลักร้อยไปเลยนะครับ นะครับชุดนี้ให้ใช้เป็นหลักร้อยไปเลยเนาะ เอาละ นะครับสูตรสองผ่านไปนะครับเดี๋ยวไปดูสูตรที่ สาม นะครับ สำหรับสูตรสาม ได้ตัวไหนเอ่ยนะครับอันนี้ได้ศูนย์กับแปด สูตรสามได้เลขเก้านะครับตัวเดียวเห็นไหมครับ เอาละพอจะมองออกอย่างครับหวย ต่อมานะครับ ไปดูสูตรที่ สี่นะครับ เลขวิ่งบนตัวเดียวได้เลขสี่ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็สูตรสี่แล้วเนาะ ได้เลขสี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเลขวิ่งบนตัวเดียวเนาะทั้งหมดแล้วก็รวมกันเลย นะครับผมรวมแล้วได้สี่สูตรเนาะที่เรารวมไปเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับสูตรที่หนึ่ง นะครับชุดนี้ได้เลขสี่เอาละ นะครับจากนั้นก็เป็นเลขเก้านะครับอ่าลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ศูนย์ แปด นะครับชุดนี้ เอาละต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเลขเนี่ยนะครับ เลขสี่อีกหนึ่งสูตรนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นี่คือเลขวิ่งบนนะครับ ไปดูเลยนะครับสูตรนี้ได้เลขสี่ นะครับได้เลขศูนย์ เลขแปด และเลขเก้านะครับ เอาล่ะที่นี้นะครับสามารถจับโยงเป็นชุดสามตัวตรงได้เลยนะครับ ทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสูตรเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะมาแน่นอนนะครับผมว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงสูงแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าจับสามตัวตรงตัวนี้เน้นหลักร้อย เราก็ จ่ายในส่วนของตัวสี่ตัวสี่นี้จะเป็นหลักสิบเนาะโอ้ยมันก็ได้แค่ไม่ตรงก็โต๊ดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันชน สี่นี่ชนเลย นะครับ เอาละผมจะจ่ายในส่วนของเลขชุดสามตัวตรงนะครับ เน้นร้อยก็คือศูนย์ สี่ เก้านะครับ ศูนย์ สี่ เก้านะครับนี่คือชุดที่หนึ่ง นะครับสี่เก้าศูนย์สี่นะครับเอาละต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ หลักร้อยเลขแปดเนาะ นะครับก็คงจะเป็นในส่วนของตัวเลขแปด นะครับสี่เก้า ศูนย์สี่เก้านะครับแล้วก็ แปดสี่เก้า นี่เลยนะครับนี่คือสุดยอดเลขวิ่งตัวเดียวนะครับแล้วก็ หมดแล้ว นะครับแต่ทีนี้นะครับ เราต้องมีการตัดเล่นด้วยนะเพราะว่าหวยเนี่ยนะครับ คงถ้าเกิดไม่มาสามตัวมันน่าจะมีโอกาสสามตัวถ้าเกิดว่าตัดเล่นกันจริงๆเราจะได้ที่ นะครับอุ้ยสี่ศูนย์นี่ก็สวยเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจับให้สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ นะครับแล้วก็ศูนย์สี่กับสี่เก้า เห็นไหมครับศูนย์สี่แล้วก็สี่เก้า นะครับ พิเศษเลย สรุปแล้วก็คือชุดนี้นะครับ เป็นเลขบนเนี่ยนะครับที่ทุกคนนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดโดยเฉพาะเลขเก้าเนี่ยตามสถิติแล้วไอ้เปิ้ลดูแล้วโอ้โหเนาะนะครับเอาละครับวันนี้จบไปแล้วนะครับกับเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ เลขวิ่งบนตัวเดียวทั้งหมดสี่สูตรนะครับจบไปแล้วสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปร่างกันอีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ